สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะพูดถึง การใช้ เอ ไอ ในการเขียนคู่มือการใช้งานในงานก่อสร้างนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะได้ใช้เขียนคู่มือการใช้งานประตูน้ำลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เราก็เลยบอกว่าให้ให้มันสร้างหัวข้อนะครับ อีบุ๊ก ก่อนนะครับ ก็เราก็บอก มันบอกว่าคุณต้องการให้ฉันสร้างโครงร่าง อีบุ๊ก เกี่ยวกับหัวข้ออะไรนะครับ ถ้าบอกถึง keyword หรือหัวข้อที่คุณต้องการเพื่อที่จะสร้างโครงร่างที่ตรงกับความต้องการของคุณมากที่สุดนะครับ แล้วก็พิมพ์เราก็พิมพ์โครงร่างเลยไปเลยนะครับว่า ประตูน้ำลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ หัวข้อแล้วก็สำหรับผู้ปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็ให้เขียนการติดให้วิธีการติดตั้งนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานและวิธีการบำรุงรักษานะครับ การบำรุงรักษานะครับ ครับ แล้วก็กดเครื่องหมายส่งไปได้เลยนะครับ มันก็จะร่างเป็นหัวข้อ อีบุ๊ก ให้นะครับ และก็จะสร้างสารบัญให้นะครับ ก็มีหัวข้อในสัตว์ที่แต่สารสารบัญในแต่ละหัวข้อมีข้อหัวข้อย่อยให้นะครับ ก็พูดถึงองค์ประกอบและหลักการทำงานของประตูน้ำลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานและก็ควรระวังนะครับ การบำรุงรักษาและตรวจสอบสภาพนะครับ ปัญหาที่พบบ่อยและการแก้ไขนะครับ มาตรฐานอุตสาหกรรมและกำหนดด้านความปลอดภัยนะครับ บทที่เจ็ดก็สร้างกรณีศึกษาและตัวอย่างการใช้งานจริงนะครับ แล้วก็บทที่แปดสรุปและคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็ครั้งแรกก็จะสรุปมาให้เป็นหัวข้อก่อนนะครับ มันก็เลยถามว่าคุณมีอะไรที่อยากให้เพิ่มเติมหรือแก้ไขในโครงร่างนี้ไหมนะครับ ถ้าเราอ่านหัวข้อแล้วอยากให้เพิ่มอะไรเข้าไปก็เราก็แก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ ว่าบทที่แปดให้เพิ่มอะไรเข้าไปก็พิมพ์เพิ่มเข้าไปนะครับ มันก็มันก็จะเพิ่มหัวข้อให้ หรือว่าไม่ต้องการหัวข้อไหนก็สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะครับ สมมติเราชอบหัวข้อตามนี้แล้วนะครับ แล้วก็มาเขียนขยายในบทความนะครับ ก็เขียนบอกว่านะครับก็มานะครับ แล้วก็เขียนว่า ขยายบทความ นะครับ บทนำนะครับ รู้จักกับประตูน้ำลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ เราอาจจะระบุจำนวนคำไปก็ได้นะครับ โดยให้มีจำนวนคำ สองพัน คำนะครับ หรือว่าไม่ไม่ระบุก็ได้นะครับ สมมติเราไม่ระบุนะครับ มันก็ เขียนรายละเอียดให้นะครับ มันก็อธิบายถึงความสำคัญของประตูน้ำในระบบท่อนะครับ ประตูน้ำผีเสื้อคืออะไรนะครับ นะครับ ครับ มันก็จะเขียนในหัวข้อ ที่หนึ่งให้นะครับ ในสารบัญนะครับ มันก็ขยายไป ต่างๆได้นะครับ ก็ในแต่ละข้อที่เหลือก็เราสามารถไปเพิ่มได้นะครับ เพิ่มหรือลด ต่างๆได้นะครับ ก็ได้เมื่อได้เมื่อได้ข้อความแล้วเราก็คัดลอกข้อความนะครับ ไปใส่ใน Word หรือ Google Doc หรือ Canva นะครับ แล้วก็เอารูปภาพไปแทรก ถ่ายรูปภาพไปแทรกเพื่อประกอบได้นะครับ ก็ ลักษณะการเขียนคู่มือก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปประยุกต์ใช้งานได้ในการ เขียนคู่มือ อุปกรณ์ต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ